หลังจากที่เราได้มีการเรียนรู้นะครับในการใช้คำสั่ง show VLAN นะครับเพื่อที่จะตรวจสอบสถานะนะครับภายใน VLAN database ว่าเราได้มีการสร้างกลุ่มของ VLAN ขึ้นมานะครับได้สำเร็จหรือไม่นะครับ ซึ่งตัวคำสั่ง Cisco IOS Command Line นะครับทำการแสดงนะครับในส่วนของ VLAN นะครับที่เราได้มีการจัดตั้งและชื่อของกลุ่ม VLAN นะครับรวมทั้งสถานะว่ามีการ Active หรือไม่นะครับ พร้อมทั้งพอร์ตที่เป็นสมาชิกของ VLAN ID ต่างๆนะครับ ในขั้นตอนที่แล้วครับเรามีการเรียนรู้นะครับ Show VLAN ก็จะเป็นการรายงานสถานะของกลุ่มที่เราได้มีการสร้างขึ้นก็คือกลุ่ม2กลุ่ม3กลุ่ม4นะครับ นอกจากนี้ครับการใช้คำสั่งบน Cisco IOS Command Line ครับเราก็สามารถที่ใช้คำสั่งในการตรวจสอบการ config นะครับบนตัวอุปกรณ์ของ Switch นะครับก็คือคำสั่ง show VLAN ID นะครับในที่นี้ครับเรามีการกำหนดนะครับ VLAN ID 2 นะครับเราใช้คำสั่ง show VLAN ID 2 ก็จะแสดงเฉพาะกลุ่มของ VLAN ID 2 แล้วก็พอร์ตที่ประจำในกลุ่มของ VLAN ID 2 นะครับ เราสามารถที่จะใช้คำสั่ง show VLAN ID ครับเพื่อดู VLAN ID ที่เราต้องการนะครับ ในกรณีที่เรามีการกำหนดนะครับกลุ่มของ VLAN ลงไปบนตัวอุปกรณ์ switch นะครับในที่นี้เรากำหนดกลุ่มของ VLAN นะครับเพื่อที่ทดลองในการทำงานกับ VLAN ไว้จำนวน 4 กลุ่มด้วยกันนะครับ นี่คือคำสั่ง show VLAN ID นะครับก็จะแสดงเฉพาะ VLAN ที่เราต้องการที่จะให้อุปกรณ์สวิตช์นั้นรายงานออกมานะครับ VLAN ID 2 นะครับก็คือกลุ่มของกลุ่ม2นะครับมีพอร์ตประจำกลุ่ม2ก็คือ Fast Ethernet 0/1 0/2 และ 0/3 นะครับกลุ่ม3ก็คือพอร์ต Fast Ethernet 0/4 0/5 0/6 นะครับและกลุ่ม4ก็คือ Fast Ethernet 0/7 0/8 และ 0/9 นอกจากนี้ครับเรายังสามารถใช้คำสั่ง show VLAN brief นะครับซึ่งก็จะรายงานผลออกมาเช่นเดียวกับการใช้คำสั่ง show VLAN นะครับเพื่อที่จะดูกลุ่มของ VLAN ที่มีการจัดตั้งขึ้นนะครับภายในตัวอุปกรณ์ นอกจากนี้ครับเรายังสามารถที่จะใช้คำสั่งนะครับ show VLAN name นะครับเพื่อที่จะดูกลุ่มของ VLAN จากชื่อที่เราได้มีการตั้งขึ้นนะครับเช่น show VLAN name group 2 นะครับก็จะรายงานตามชื่อของ VLAN name group 2 ออกมานะครับ show VLAN name group 3 นะครับและ show VLAN name group 4 นะครับซึ่งนี่คือการใช้คำสั่งตรวจสอบนะครับการ configuration หรือว่าการจัดตั้งค่าของตัว VLAN นะครับประกอบไปด้วยคำสั่ง show VLAN นะครับเพื่อแสดง VLAN ทั้งหมดที่มีอยู่ภายในอุปกรณ์ของ switch นะครับ show VLAN brief นะครับ show VLAN ID show VLAN name นะครับนี่ก็คือพื้นฐานของการใช้คำสั่งเพื่อจะตรวจสอบค่าภายใน VLAN หลังจากที่เราได้มีการจัดตั้งการ configuration ครับ ขอบคุณครับ